มีกลิ่น
แล้วก็ขนมันก็เป็นไอ้หยิกๆน่ะมันเป็นเลือด เลือดมันกัดกันแล้วเลือดมันซึมออกมา ขนมันก็เลยเป็นอันนี้
เริ่มปุ๋ยแล้วมึง
เออ
มันซ้ำนี่ขนมันกูดเบิดแล้ว
จะได้อาบน้ำง่ายวะเนี่ยส่วนมันแผลจะหาย
แชมพูเจมาแล้วบ่แชมพูเจ
อันนี้ก็ห้อยแขวเขา
เบิดพูดแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ อันนี้ก็ห้อยแขว
หลายเลยแชมพูเจ
โอ้ยให้มันแล้วงานค่อยอาบก็ได้
อาบแล้วมันติดฮอดมือเราอยู่เดะน้ำยาผีบ้า
เออ
ล้างก็บ่ออก
ก็ใส่ถุงมือเลยเนาะ
แล้วงานค่อยอาบฮะ
เอาถุงไหมเอาถุงก๊อบแก๊บ
แล้วอีหยังก็แล้วนานี่ค่อยอาบให้มัน
พู้นห้อยแขวอยู่ในหำมันพู้น
ให้ไอ้ที่ให้ที่มันเศร้านั่นกันค่อยอาบให้มัน
ตัดออกซะไข่หำนี่เอาไว้ให้เขากัดซื่อๆนี่ พู้นน่ะเขากัดเหง้าเลย ตัดออกบ่
ยอมบ่
ตัดบ่ เอาออกซะไข่หำเอาไว้ให้เขากัดเล่นซื่อๆนี่ดากก็เปื่อยเบิด
โอ้ยไป ให้มันลดเองซะ
นักสู้นักสู้
ผู้เฒ่าที่เอา
เมื่อบางปีก็หูเด้บางปีก็หูบางปีก็เออ
อา หู
ผู้เฒ่าบ้านเฮาเอาหนังยางรัดเนาะ
เออ
ปล่อยมันย่างขึ้นมา
พู้นน่ะมีแต่รอยแข้วเขา
แต่เรียกตัวมันนี่
นักสู้
ตอนนั้นตอนฮักโอ้เราหนังยางฮัดถึงเนา
นี่แหละนักสู้แท้เลย
หมาพันยังก็พันยังก็ พันตับพันกึน
เออ เออ
ไสเบิ่งข้างนี้เบิ่งขาโอ้ยขาก็บวมตั่วนี้
เป็นเบิดอะเนาะ มันโดน
นักรบย่อมมีบาดแผล
บาดแผลเกิน
เป็นจั่งใดเขากัดหำคักแท้โอ้ กูก็ยอมมึงเอ้อ
เออ หนักเจ็บอยู่แผลนี่
โอ้ย กัดอยู่ในเหง้าพู้นนะ
หำสิเปื่อยนี่แหล้วเนาะ
ว่ามันไข่สิบ่ขาดซะบ่ไข่
บ่มันสิเปื่อยเด้คันยามมันปล่อยไปโดนๆ
โอ้ยบ่มีปากกัดบ่
โอ้เจ็บ อ้าวกัดมืออีก
บ่มีปากติคือไปสู้เขา
เอาแหงนมืออีกเอา เก่งแต่กับเจ้านายนะ
มัน
นั่นเห็นว่ามันว่านั่น มันเจ็บมันเด้ต้องแผลมันน่ะมันดื้อๆเห็นว่า หลุดว่าหลุดนำเลย